กันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิว โหมดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครับ ชื่อว่าโหมด Gravity ที่ผมรอคอยมานานแสนนานนะครับ วันนี้ผมจะเอารถถังคันนี้ได้ออกโรงสักทีนะทุกคน นี่มันชื่อรถถัง วี เค ร้อยแปดซึ่งมันเจาะดีแล้วก็ damage พอใช้ได้ และซึ่งมันหนาหนาได้ก็หนาอยู่นะครับ ด้านหน้าตัวป้อมปืนก็จะหนาสองร้อยสามสิบนะครับก็ซึ่งก็พอๆกับ วี เค ร้อยเลยนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือ ถ้าไม่ได้เล่นในโหมด Gravity ก็จะวิ่งช้าหน่อยนะครับ แต่ถ้าเล่นในโหมด Gravity เหรอชน ชนมันมากมาทุกคน ลุยเลย <laughs> ตรีส ว้าว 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 ให้มันได้อย่างนี้สิ เออเออเออชิบหายแล้วไง อู้ทีสามสี่เฟลคอน ถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ วิไปลุยลุยลุย ลุยโปเกส ตืด ตัวแรกเวลามันวิ่งมันจะวิ่งยี่สิบนะครับ สังเกตด้าน มุมซ้ายล่างด้านขวานะครับ ปกติมันจะวิ่งยี่สิบยี่สิบเอ็ดแค่นี้ครับ มันจะไม่วิ่งเร็วเกิน เยอะสุดที่ผมเห็นก็น่าจะยี่สิบสองไม่ก็ยี่สิบสาม เอ้ยแม็ก เอ็ม เอ็กซ์ ซี ซี ดี ซี โอเค อืมเคหลบ เนี่ย ไม่กดล็อกเป้าดีกว่า ไปแล้วจ้า ลุยเลยตี เกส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  อาอายุสองห้าหนึ่งเกตายแล้ว ทุกคน โอเค มาแล้ว เฮ้ย กดเลยแล้วกันหนี จะไปไหน อู้ทีสี่เก้า โอ้ยปะโถเอ้ย เกลียด พอนายวิ่งมาฉันก็จะสวน เฮ้ยอย่าแหลกสิ นิดโอ้ย เฮ้อเบื่อจัง อืม แล้วมันก็จะบินใช่ไหม อืม วิใครบางอาจอยู่หลังฉัน งี้วิ่งเลยอีฟ อืม
Kette wurde getroffen. Sie kann jeden Moment reißen.
อืม
Eine unserer Ketten ist zerstört. Wir sitzen fest.
เออ ฝั่งนู้นเขามีนี่นะครับก็มี เอ็ม เอ็กซ์ ซี ดี ซี นะครับที่คอยไล่ตูดผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นไหม อู้พอใช้ได้นะ damage อะ ผู้เล่นไม่มีประสิทธิภาพเลยผมเขียน วี เค ร้อยหกแปดนะครับ เฮ้ยไม่เอาสิจะไม่ใช้ จะติดอันนี้ไปแทน อืมต้องเอาอันนี้ นี่ลุย จะวิ่งชนให้ตายเลยดู ป้า ป้าทุกคนดูกันต่อโอ้โห อีเชี่ย บ้าไปแล้ว เนี่ยเมาเชียนแจ็คไทเกอร์ทีเก้าห้าฟูดีนานพอมึง เออเบื่อจังเลย โอ้แถมมันปัญญาอ่อนที่ชอบเลือกรถถังปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนมา โอ้ยปะลุย อืมผมงง วี เค ร้อยหกแปดน่าจะ น่าจะดีน้อยกว่าหรือเปล่า นั่นไง เออ
Der ging glatt durch.
โอ๊ย
Eine unserer Ketten wurde
เฮ้ย เอออู้อุ้ยทุกคนดูสิ <laughs> ผมวิ่งชนเมาส์โหเยี่ยม เออครับสำหรับวันนี้ก็ผมเล่นให้ทุกคนดูแล้วนะครับ เออสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กด subscribe กดติดตามด้วย แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อไปนะครับ บ๊าย